HarpHi TV HarpHi TV
เฮ้ย พี่ฮาร์ปพี่ฮาร์ปวันนี้มาอะไรมาอะไรเดี๋ยว <laughs> ไม่ได้มาดูหน้า ดูนี่ มหัศจรรย์มากๆทุกคน
ไม่นี่มหัศจรรย์กว่า
ดูนี่ มาให้ดู โอ้โห
ไม่เห็นมหัศ
เครื่องเขียนอะไรก็ไม่รู้ยาวเท่าตัวคน
อันนั้นไม่เห็นมหัศจรรย์เลย อันนี้มหัศจรรย์กว่า
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูของพี่ฮาร์ปมาดูของน้องก่อน โอ้โหเซฮายเครื่องเขียนอะไรเนี่ย สูงกว่าเซฮายอีก <laughs> ทุกคน โอ้โห นี่นี่วันนี้เขาจะมาโชว์ โชว์อุปกรณ์ artist ของเขา อุปกรณ์ศิลปะของเขา ไหน ของพี่ฮาร์ปอยู่ไหน
หันมานี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เหรอ อันนี้ โอ้โห แพ็กเกจ แพ็กเกจแบบ อ้าว ฝั่งนั้นยังไม่ลุก <laughs> เดี๋ยวลุกได้แล้ว โอ้โห ย้ายมานี่ย้ายมานี่ เอาแล้วนี่เราจะทำงานศิลปะข้างกันได้ยังไง โต๊ะเราเล็กกว่า
เอา
แล้วน้องเรา
ข้างล่าง
ข้างล่างเลยเหรอ เอามาดูของพี่ฮาร์ปก่อน
เอา
นี่ฟังก์ชันมาดูฟังก์ชัน โอ้โห เครื่องเขียนในราคาเท่าไหร่แค่สองร้อยของพี่ฮาร์ปทุกคน
เครื่องเขียน สองร้อย
ราคาสองร้อยบาททุกคนดูนี่
ราคาจริงเหรอ
จริงสิ
โอเค
แม่ซื้อมาสองร้อยอ่ะ โอ้โห โหโห
มันมันมีอันนี้ด้วย
อ่ะพี่ฮาร์ปมันมันได้อะไรบ้าง
มันมีอันนี้ด้วย
นี่คืออะไร
ยางลบ
อ๋อ
ยังแต่ว่ายางลบอันนี้วิเศษ
โอ้โหน้องน้องเขาบอกว่าของเขาราคาแพงกว่า
เนี่ย ไม่ใช่ไง มันก็ใหญ่ดิ
<laughs> นี่ของพี่ฮาร์ปเขาจะมีลิ้นชักตรงนี้ด้วย
มันมียางลบแบบนี้
นี่ อ่ะ เรามาดูกันนี่เขาให้สีน้ำมาเนอะใช่ไหม
ดูยางลบก่อน
ฮะ
ยางลบดีน้ำมัน
ยางลบอะไรเป็นดินน้ำมัน
หา
เฮ้ย ไม่เชื่อ เดี๋ยวมีคนแกล้งแล้วเนี่ย พี่ฮาร์ปเอาดินน้ำมันมาใส่เหรอ
ไม่ มันเป็นยางลบจริง
ยางลบที่เขาให้มาในนี้นะ
ถ้าแม่ไม่เชื่อนะจะเขียนให้ดู
ยางลบดินน้ำมันทุกคน มาดูอ่ะลบสิ
ดู เห็นก็ได้
เห็นสิ โกหกไหมเนี่ย ลบได้จริงเหรอ
ลบได้แค่นิดนึงเพราะว่ามันเก่า
โห ลบไม่ได้หมดทุกคน
มันเก่า
โห
มันเก่าเกิน
นี่ ได้สีไม้ใช่ไหม ข้างบนเป็นสีไม้
อืมได้กระดาษ ได้กระดาษทรายด้วยทำไมก็ไม่รู้
กระดาษทราย อันนี้คือพี่ฮับไม่รู้ว่ากระดาษทรายเขาให้มาทำอะไรนะ แม่คิดว่าน่าจะมาขัด เอ่อ
ขัดสี
สีน้ำมันหรือสีอะไรแม่ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ สีช็อก
ขัดสีชอล์กเหรอ
ทำให้มันแหลมแหลม
นี่เขามี oil oil pastel ใช่ไหม เป็น
ไม่รู้
น่าจะเป็นสีน้ำมัน แล้วก็มีสีน้ำ
สีช็อก
สี
Can I try a little bit?
เมจิก
สี
แล้วก็
water coloring
เป็น water color pencil
Let mommy see. คือทำอะไรก็ไม่รู้
เขาเรียกว่าสีไม้ระบายน้ำตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ใช่สีไม้ระบายน้ำนะตัวนี้เอามาเราจะมาทดสอบสีกันนะ
ทำไม
ทดสอบของใครก่อน
กระดาษ
พร้อมกันเลยไหม
นะฮะ
พร้อมกันยังไงดี
เอาไปข้างล่าง
เราจะเอาลงข้างล่างเลยนะทุกคนเพราะว่าโต๊ะเรามันเล็กแล้วพื้นที่มันไม่พอเราจะย้ายแล้ว อ่ะมา
มาเคียว
อ่ะเปิดอ่ะมาดูแพ็กเกจน้องมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้
ตอนที่เซฮายเปิดนะจะเช็คกันนี้ในโทรศัพท์แป๊บเดียว
เดี๋ยวน้องจะมาเปิดให้ดูว่า นี่โอ้โหเป็นกระเป๋าเทปเลย อันของน้องก็ราคาเท่าไหร่ สองร้อย
สองร้อย
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ของน้องโอ้โหโอ้โห
ฮาบิวาวา
โอเคเช็คละ
มาดูของน้องกันก่อนว่าได้อะไรบ้างอุ้ยเขาใช้ไปแล้วนี่น้องอ่ะ
ใช่
นี่
ใช้ตั้งนานแล้ว
สีน้ำ นี่เขาใช้ไปแล้วนี่สีน้ำ
อันนี้หาย
ได้ผู้กันได้สีไม้สี
หาย หาย
เหมาะกับเด็กนะสีสั้น สีสั้นๆได้สีไม้เยอะมากแล้วก็ได้เมจิกเมจิกก็เยอะมากเรียงไปนี่เลยนี่ อะไรต่อ
แล้วก็ อันนั้น
อ๋อเมจิกใหญ่ ฝั่งนี้เป็นเมจิกใหญ่
กับ แล้วก็
เป็น crayon crayon สีเทียน
เคลียอน
เยอะมาก
ต่อไปนะครับ
ต่อไปใคร
นะครับมาดู
โอ้ของพี่ฮาเหรอ
เอาเช็คแล้วเหรอเอายังยังไม่เช็คทั้งหมด
ฮะ
เออเช็คทั้งหมดเราเช็คทั้งหมดแล้ว
เช็คแล้วไงมาทดสอบสีอะไรก่อนแล้วน้องอ่ะ
ช็อกนะ
จะบอกว่าของน้องทำอันนี้ได้นี่ เวลาเราจะระบายสีหรือว่าทำงานศิลปะ เรามีแผ่นตั้งนี่โอ้โหตั้งกระดาษได้ทุกคน อย่างนี้เลยใช่โอ้โหเขาทำเป็นด้วยนี่ โอ้นี่ถูกต้อง
มาเร็ว
ใส่กระดาษลงไป อย่างนั้น
มาเร็ว
นี่เขาจะทดสอบสี
มาเยี่ยวก่อนแรกสีช็อก
เอางี้แม่ว่าไม่ต้องทดสอบสีหรอกมาสร้างผลงานแข่งกันดีกว่า
ได้
อ่ะ สร้างงานศิลปะกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูว่าของใครจะ ออกมาสวยแล้วก็พิเศษที่สุดนี่ นี่คือการเตรียมความพร้อมก่อนจะเปิดโรงเรียน โอ้โห
ได้ละ
อ่ะเอามามาเล่าระหว่างทำผลงานก็มาเล่าเล่าให้ฟังด้วยว่าตอน ตอนปิดเทอมทำอะไรบ้างมีประโยชน์ไหม
ตอนปิดเทอมก็เล่นเกม
โอ้โห เซฮายทำอะไรบ้าง
ยาบายสี
โอ้นี่เขามีประโยชน์คนนี้เขามีประโยชน์คนนี้ล่ะ
<laughs> เล่นเกม
เล่นเกม
เล่น เล่นเกม
แล้วก็พูดกับเพื่อนแล้วก็เล่นเกม
ไม่ดีเลย
นะบอกว่าพูดกับเพื่อน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไปโรงเรียนละเขาเขาเขามีเรียนพิเศษละ
อืมไม่ใช่
อะไรล่ะ
เรียน summer
มันไม่เหมือนกันตรงไหนเนี่ย
มันไม่เหมือนกันตรง summer ต้องทำกิจกรรม
โอ้โหโอ้โห
แล้วก็มันยากกว่า
โอ้โหงานไม่เสร็จหรอก อ้าว ทำไมเห็นแต่กระดาษเนี่ย
แป๊บเดียว
<laughs> คนหายไปไหน
ถ้าสมมติว่าลูกมาดู
<laughs> อะไรนะ
ถ้าสมมติว่าลูกมาดูตัวแบบ
โอ้ ทำไมต้องดูตัวแบบด้วยให้สร้างสร้างผลงาน
เพราะ แม่ต้องดูโครงหน้า
โอ้โห
ไม่
น้อง น้องเขาไม่มีตัวแบบนะเนี่ย เขาคิด
ไม่รู้
เขาวาดไปแล้วก็มองบนฟ้าไปก็คิด อืมมอง
อันนี้ผลงานเก่า
นี่เห็นไหม
อันนี้ผลงานเก่ามาดู
รู้แล้ว เดี๋ยวจะไปดูครับ
ครับ
เนี่ยเนี่ยดู โอ้โห นี่นักศิลปะตัวจริง ฮะ ไม่ใช่เหรอ <laughs> ไปต่อ ไหน ถึงไหนแล้วเนี่ย น้องเขา
อันนี้
น้องเขาจะได้เต็มกระดาษแล้วเนี่ย
อันนี้ผลงานเก่า
อ่ะ มาดูสิ เวลาผ่านไปเนิ่นนาน อ้า ทำไมเพิ่งได้แค่นี้ <laughs> เดี๋ยว ไปไหนแล้ว อย่าบอกนะว่าเขาเปลี่ยนแผ่น นี่คือผลงานเก่าของเขา แต่เขาเปลี่ยนแผ่นเขาบอกว่าไม่สวย เขากำลังเริ่มทำ แต่มาดูของพี่ฮาร์ปเสร็จแล้ว ใช่ไหม โอ้โห
กำลังจะเสร็จเหลือแต่ระบายสี
โอ้โห โอ้โห นี่มันคือตัวอะไรมาดูใกล้ๆกันทุกคน
คนดิไม่
<laughs> เหรอ ไม่ใช่ตัวเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ animal
คน มันเป็นคน
โอ้โห
คนมันวาดง่ายสุดไม่เหมือนสัตว์
คนญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย
คนญี่ปุ่นอะไร
คนอะไรล่ะ
ฉันจะทำสัตว์ง่ายมาก
ใช่ โอ้โห เขาทำสัตว์ง่ายมากนะน้องอ่ะ คนอะไรเดี๋ยว คนไทยเหรอ
ก็คนอเมริกาดินะก็วาดทุกอย่างเป็นอเมริกา
โห เขาวาดคนอเมริกาแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยว โห เฮ้ย พี่ฮาร์ป พี่ฮาร์ปนี่มันตัวไวรัสโคโรนา
ไม่ใช่นาฬิกาแล้วก็พระอาทิตย์
นี่ตัวอะไรอ่ะ
นาฬิกากับพระอาทิตย์
อ่ะอ่ะ
ไฮ
ไม่
เซฮายมันคืออะไร
นาฬิกากับพระอาทิตย์มันไม่เหมือนแบบนั้นหรอก
<laughs> มันไม่ใช่ เดี๋ยวให้น้องคิดเองว่ามันคืออะไร
ใช่มันเป็นนาฬิกากับพระอาทิตย์แท้ๆฮะ
It's a tiger. It's a tiger.
มันเป็นเสือยังไงมันไม่เหมือน
เดี๋ยว น้องบอกว่ามันคือ tiger ตรงไหนทุกคน ทุกคนคิดว่าคืออะไร
มันเป็นเสือยังไงมัน
เดี๋ยวยังไม่เสร็จไง นี่เขาทำตัวมันอยู่ น นี่ไง
เหลือต่อไประบายสี
เฮ้ยแต่มันก็เหมือนไอ้นั้นอยู่นะ
เอาว่าต่อไประบายสี
ทุกคนก็เหมือนตัวอะไรอะสิงโตอยู่นะ ใช่ไหม
ผีเสื้อ
อ๋อเปลี่ยนแล้วเขาจะเป็นผีเสื้อ
แม่
ไปต่อไปต่อ ยังอู้เสร็จก่อนนะนี่คนแรกผลงานศิลปะของเซฮายเสร็จแล้วทุกคนคิดว่ายังไงดูไว้นะแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับของพี่ฮาร์ปกัน
แล้วก็
นี่ แต่อันอันนี้แม่คิดว่ามันน่าจะเป็นบ้านของตัวนี้ใช่ไหม
นาฬิกาแท้ๆ
ฮะน่าจะเป็นบ้านของตัวนี้แหละอันเนี้ย
ฮะ
นี่
มันเหมือนยังไงมันเป็นนาฬิกา
อ่ะเขาเรียกว่าใช้จินตนาการเราต้องใช้จินตนาการ
อ๋อ
นี่เสร็จแล้วนะเอามามาถ่ายรูปคู่หน่อยซิกับผลงานซิ
โอเค
ยังไม่เสร็จ
เอายังไม่เสร็จ อ่ะไปต่อเขายังไม่เสร็จทุกคน
ลูกนะ
ถึงไหนแล้ว
เสร็จละ
โอ้มันเหมือนมดแดงแล้วนะเนี่ย <laughs> ฮะพี่ฮาร์ปเสร็จแล้วเหรอ มาดูผลงานพี่ฮาร์ปกันทุกคน ไหนไหนมาดูผลงานสิ พี่ฮาร์ปปสามนี่เลย อะไรนะคนอะไรนะ
คน คนปกติ
คนปกตินะทุกคนนี่คือผลงานคนปกติ <laughs> นี่เลยโอ้โหสำหรับแม่คิดว่าสวยอยู่นะ
เสร็จ
โหนี่เขาเป็นฝาแฝดกันไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอโอ้โหอะเก็บเก็บ
อืมก็น่าจะน่าจะว่าอันนี้ผิวดำอันนี้ผิวขาว
อุ้ยน้องกำลังจะเสร็จเดี๋ยวก่อนจะไปดูผลงานน้องเดี๋ยวพี่ฮาร์ปมาเก็บอุปกรณ์รออ่ะเราเก็บไงโอ้ลิ้นชักมีลิ้นชัก ปิดโอ้ เหมือนนักธุรกิจจะไปไหนอ่ะหิ้วกระเป๋าไป ไปไหน ไปแล้วเหรอ <laughs> ไปไปบายไปประชุมเหรอ
ยัง
โอ้โห
ต้องเอาสิ่งอย่างหนึ่งก่อน
เอาอะไร
โทรศัพท์
โอ้นักธุรกิจมีโทรศัพท์อีกอันนึงเป็นกระเป๋าเอกสาร
เสร็จแล้ว
ไปแล้วนะ <laughs> ฮะนี่มาดูพี่ฮาร์ปมา
เสร็จแล้ว ธุรกิจเล่นเปียโน
โอ้นักธุรกิจมั่วมากนี่เสร็จแล้วมดตาน้อยตานิดมดแดง <laughs> ไม่ใช่นะผลงานอะไรเอาแล้วบอก
Tiger. The the eyes is different from
Tiger
ผล งานตด
uh, ants.
โอ้โห
ผลงานตด
อ่ะทุกคนคิดว่ายังไงสำหรับเด็กอนุบาลหนึ่งนี่คือเจ้าแอนแอน
มันเป็นผลงานตด
อ่ายังไม่ได้โชว์เก็บอุปกรณ์เลยจ้ามาเร็วไปไหน โชว์เก็บอุปกรณ์พี่ฮาร์ปเขาเป็นนักธุรกิจไปแล้วโอ้ง่ายมากตัวเองเก็บไง
แล้วเป็นนักธุรกิจ
ใช่เร็วเขาเป็นนักธุรกิจแล้วตัวเองเก็บอุปกรณ์ยังไงเร็ว
นักธุรกิจเรียก
เก็บ เก็บแผ่นอันนี้ก่อนนะทุกคน
ตอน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  ตอนตอนตอน
โอ้โหโอ้โหเก็บได้ไหมเนี่ย ใช่
เอากระดาษ
ยังไงต่อ
เข้าไป
โอ้เก็บพับพับเขาเป็นพับกี่ชั้นเนี่ย อ่าแล้วเขาจะมีเทปตรงนี้ทุกคนติดแปะแล้วมีหูหิ้วไหม หูหิ้วยังไงเป็นนักธุรกิจอีกคนหรือเปล่า ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้โห โอ้โห ใหญ่กว่าโอ้โห
It's bad song.
อุ้ยหยุดหยุดหยุดเด็กทำปลั๊กเองไม่ได้เด็กเด็กห้ามทำปลั๊กเองเลยนี่พี่ฮับเจ็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่เด็ก
ฮะ
ไม่ใช่เด็ก
เอาไม่ใช่เด็กเหรอทุกคนเนี่ยถ้าอายุน้อยอย่าเพิ่งเล่นปลั๊กนะปลั๊กไฟอันตรายเดี๋ยวแม่ทำให้โอ้โห ไปแล้วทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน เร็วๆมืดแล้วดูข้างนอกสิ ไปแล้วเร็วบ๊ายบาย
ยังเก็บของ
โอ้โหโอ้โหเด็กดีต้องเก็บของ
ไม่เด็กดื้อต้องเก็บต้องเก็บของแล้วก็เอาไว้มั่ว
เก็บอุปกรณ์ อ่ะดื้อก็ดื้อไปแล้ว เราเจอกันใหม่นะว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกัน เราเจอกันใหม่ว่าคลิปต่อไปเราจะทำอะไรกันดีไหม
แล้วรู้แล้วว่าคลิปต่อไปจะทำอะไร
ไม่ไม่เรายังไม่บอกไปแล้วบ๊ายบาย
คลิปต่อไปจะเรียกไปแล้วพูดเล่น
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาลุ้นกันว่าเราจะมีอะไรมาให้ดู
ไม่คลิปต่อไปจะฝึกเปิดประตู
โหคลิปต่อไปฝึกเปิดประตูใครจะมาดูเรา โอ้โหนักธุรกิจกระจายเอกสาร <laughs> มั่วไปดีกว่าเซฮายบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ